จบลงสักที มันรู้สึกดีที่ว่าจะไม่มีอะไรมากักขังมอนสเตอร์ไว้ใต้พวกมนุษย์ทั้งหมดเพราะว่าเธอนั้นคงยังมุ่งมั่น เธอคงอดทน แม้จะมีความเสี่ยงเธอไม่ได้กลัว เธอเก็บความหวังไว้เรามีความสุข เธอไม่ต้องกังวลเพราะว่าเธอนั้นคงยังมุ่งมั่น หยุดลงไม่ได้ เธอมีพลังที่ไม่มีมอนสเตอร์ที่จะขัดขวางเธอไม่ต้องกังวล พวกเขานั้นปลอดภัยตราบใดที่เธอยังคงปกป้อง แม้ว่าเธอ ช่วยทุกคน มีคนหนึ่งถูกทิ้งเอาไว้ เธอเปลี่ยนชะตาไม่ได้ เราจากไป และไม่กลับมา ฉันรู้ดี ฉันผิดเอง ถ้าฉันรู้ มันคงเปลี่ยนไป ฉันยอมรับ เธอแข็งแกร่ง ดูแลพ่อและแม่ให้ที หลังจากการต่อสู้และความเจ็บปวดทั้งหมด ในที่สุดเธอสามารถพักผ่อนและเห็นพวกเขาทุกวัน วันเวลายาวนานจะเต็มด้วยความสุข เธอไม่ต้องกังวลเรื่องมอนสเตอร์จะเอาวิญญาณเธอไป วิญญาณทั้งหมดจะเต้นเหมือนรวมกันเป็นหนึ่ง มอนสเตอร์และมนุษย์จะได้อยู่รวมกันอย่างมีความสุข ไม่จำเป็นต้องหนีพื้นดินอีกต่อไป ไม่ต้องทำรอยยิ้มที่เสแสร้งแบบนั้นอีกต่อไป เด็กที่ร่วงหล่นช่วยเหล่ามอนสเตอร์ เธอรู้สึกไงมีความสุขไหม มันจบลงแล้วทุกคนปลอดภัยเรามีความสุข เธอจะทำไร เธอจะกลับบ้านหรืออยู่ที่นี่ แบบไหนดีขึ้นอยู่กับเธอแล้ว เธอคือคนเดียวที่ช่วยเราได้ คล้ายคลึงกับคนแรกของเรา บาเรียนั้นได้พังทลายแล้ว เราจะไปเรานั้นตื่นเต้นมาก เธอจะมาด้วยอยู่กับพวกเรา ได้รับเลี้ยงกับทอเรียว เธอเชื่อหรือเปล่ามันเป็นแค่วันเดียวที่เธอตกลงมาและเริ่มการเดินทาง ฉันไม่รู้หรอกว่าฉันต้องอยู่หรือเปล่า แต่เพียงฉันได้แค่นั่งอยู่กับเขา ฉันดีใจที่เธอนั้นเดินรอบโลก โปรดกลับไปดูว่าเขายังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า บอกคำลำลากับเพื่อนมอนของเธอ อีกไม่นานเธอต้องทำอะไรมากมาย เธอทำให้ทุกคนที่เธอผ่านมาพอใจ ถึงบางครั้งเธอพลาดก็เถอะ และทุกๆคำที่เธอไม่ได้พูด ความใจดีและความรักทำให้มีความหวัง มันไม่เจ๋งไปเลยหรือเปล่า ระดับความโหดและไม่เพิ่มสักครั้ง และมันได้เวลาบอกลา ปล่อยให้ฟลิกซ์ได้ใช้ชีวิต โปรดอย่ารีเซ็ต โปรด อย่ารีเซ็ต เธอนั้นช่วยเราจนได้ ทุกคนนั้นมีความสุข ไม่มีปัญหาแล้วล่ะ ดวงอาทิตย์ช่างงดงาม เธอทำสิ่งที่ถูกแล้ว นี่คือสิ่งที่ต้องการ เธอจะกลับไปหรือเปล่า คงพอใจแล้วสินะ พวกเขาประหลาดใจกับแสงอาทิตย์อันงดงาม มีอะไรให้ทำอีก ไม่มีคำจะพูดแล้ว หลายคนนั้นรีบออกมา ตื่นเต้นกับโลกใบใหม่ บางคนก็ต้องจากไป เธอต้องเลือกอย่างสุดท้าย เจ้าหนูน้อยเอ๋ย เธอรู้ไหม เธอต้องทำอะไร อย่างสุดท้าย จะอยู่ที่นี่ อยู่กับฉัน อยู่กับเพื่อนของเธอ ถ้าไม่มีที่ที่เธอจะต้องไป เธอจะไม่อยู่กับเราก็ได้ คิดให้ดีๆ เธอเลือกเอง ฉันไม่บังคับเธอ หนู หน่อย